โอเคครับก็ ขอบอกไว้เลยว่า part นี้เนี่ยยกให้มินวูเลยแล้วกันครับสมมุติว่ามินวูเป็นพระเอกของเกมนี้ครับเพราะว่า ผมต้องย้อนกลับไปเล่นอะไรเยอะมากครับต้องเห็น ย้อนกลับไปเล่นตั้งแต่ช่วงที่มันให้เลือกว่าจะทิ้งยุนอาไว้หรือว่าจะทิ้งสจวตไว้ซึ่งก็เลือกไปเปลี่ยนเป็นทิ้งยุนอาไว้กับ มินโฮครับแล้วก็เอาสจวตมา ครับบทพูดก็เปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยแต่เนื้อเรื่องโดยรวมก็ไม่เปลี่ยนไปครับแล้วก็มาจนถึงเล่นไปเรื่อยๆจนถึงในตู้เซฟครับก็ เลือกที่จะไม่บอกความจริงกับมินโฮครับว่ายุนอานะไม่ได้รักพี่ นะครับแล้วก็ลุงจรวด <laughs> มีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์มาว่าลุงจรวดฮามากเลยนะอยากจะตอบคอมเมนต์แม่งตอบไปได้แย่มากเลยลุงจรวดก็นอนอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นหลักฐานว่าเล่นใหม่จริงๆเพราะว่าจริงๆรอบที่แล้วนอนอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมคนละฝั่งกัน คือ ผมได้ลองหารูปถ่ายครอบครัวแล้วครับระหว่างทางก็เจอเพิ่มนิดหน่อยนะครับ ก็ ลองมาดูรูปถ่ายครอบครัวกันครับที่เรารวมมา ทุกครั้งที่เราได้รูปถ่ายครอบครัวเนี่ยจะมีภาพสีขาวดำแล้วก็ มีเสียงร้องแปลกๆเหมือนความเจ็บปวด ก็ ให้ผมเดาจากสมาชิกในรูปถ่ายแล้วเนี่ยน่าจะมี มินวูชัวร์ครับหนึ่งคนมินโฮ คนตรงกลางเนี่ยคุณแม่ คนนี้ยุนอาแน่นอนครับและอันนี้ก็น่าจะเป็นเคอุน ซึ่งมีอีกคนนึงครับที่มีรอยเท้าอยู่ข้างหลัง อีกคนเดียวเท่านั้น ให้ผมเดาก็เป็นซามูนรูปถ่ายน่าจะอยู่ในห้องของซามูนครับซึ่งผมหาไม่เจอนั่นเอง รูปถ่ายนี้ไม่มีรูปเราอยู่ อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมพระเอกถึงเจ็บปวดนะครับ เวลาที่ได้รูปถ่ายครอบครัวมาทีละชิ้นและรู้สึกเจ็บปวดโอเคเราจะมาดำเนินเนื้อเรื่องกันครับพูดมายาวแล้ว ก็ตอนนี้ก็อาจจะเหมือนเดิมก่อนนะครับเข้ามาเจอเชอุนนอนอยู่
채운 누나
พี่เชอุน
죽 었 어.
ตายแล้ว ร่างกายของเธอเหมือนเพิ่งถูกฆ่าเลย
누 나는 왜?
ก็ นะครับมีใครบางคนเป็นคนควบคุมแล้วก็ยุนอาจะออกมา
어.
유나 너 어쩌
สู้กับเราเหมือนเดิมบทพูดเดิมครับผมขออ่านคำข้ามนะครับ ผู้ชึ่ง ข้ามไปเลยแล้วกัน
그, 이 저,
เอ้ยจ่อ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 
한, 이 옷밖에 모른.
แล้วก็สู้กันอีกรอบครับมา รอบนี้ ตอนสู้กันมันน่ารักไงไม่รู้อ่ะไอ้ เฮ้ยตีเอ้ย เรียบร้อยโอ้โห เกือบแพ้เลยโอเคครับก็ชนะแล้ว ก็จะมีเหตุการณ์นิดหน่อยครับที่แตกต่างจากเดิม
책이나 보던 책벌레 주제에
นอนหนังสือยังแกน่ะ
어떻 게
กล้าดียังไง
거의 다 끝날 뻔했는 자유 롭게
มันต้องจบลงแน่ๆฉัน
살 수 있었는데.
จะได้เป็นอิสระ รอบนี้ยุนอาแพ้เราตั้งแต่แรกเลย
유나야,
ยุนอา
다른 방법도 충분히 있었을 텐데
มันควรจะมีทางที่ดีกว่านี้นะ
왜 하필 이런 짓을.
ทำไมถึงเลือกที่จะทำอย่างนี้ล่ะ
바 보같이.
มันบ้าไปแล้ว ยุนอาสารภาพทุกอย่างว่ามันเป็นแผนของเธอ มันจึงเป็นจุดจบที่น่าอนาถ เชอุนซึ่งเป็นคนที่มินวูบอกว่าเป็นฆาตกรอ่ะ ก็ตายไปแล้ว ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ก็ตาม ตอนนี้ทุกอย่างจบลงแล้ว ฉันเจอเมดัลเลียนของชั้นแรกในตัวร่างกายยุนอา และฉันก็รีเซ็ตระบบรักษาความปลอดภัย มอเตอร์ขนาดใหญ่เนี่ยหมุนทำงานแล้วก็เหมือนว่าปลดปล่อยพวกเราจากนรก ฉันรู้สึกได้ถึงอากาศบริสุทธิ์ที่หลั่งไหลเข้ามาในบ้านนี้ ฉันอยากที่จะออกไปเร็วๆแล้วล่ะ
민호 형.
มินโฮเหรอ
안 돼.
ไม่นะ
유나야.
ยูนา
유나야!
ยูนา
안 돼.
ไม่นะ
유나야!
ยูนา
형, 이제 다 끝났어.
มินโฮ ทุกอย่างมันจบแล้วล่ะ
유 나는 내가.
ฉันฆ่ายุนอา อ้าว อ้อ มันร้อนแต่ก็หนาวเย็น เป็นความรู้สึกที่แปลกประหลาด ฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะ มันมีหลายความรู้สึกที่หลั่งไหลเข้ามาในร่างกายของฉันอย่างรวดเร็ว ดูเหมือนว่าจะมีใบมีด คือดูเหมือนว่าจะมีคมมีดของมินโฮเนี่ย ทะลุผ่านเข้ามาในกระเพาะอาหารของฉัน รอยสีแดงเนี่ย รอยเลือดสีแดงเนี่ยก็ค่อยๆค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
형, 어째서 날...
มินโฮ ทำไมนายถึงทำ
네가 뭔데 마음대로
นายทำอย่างนี้ได้ยังไงเล่า
유나를 죽여?
นายฆ่ายุนอา
형, 유나는 살인마잖아.
ก็เธอเป็นฆาตกร นายมันไม่
너 따위한테 유나를 심판할 권리 같은 건 없어!
ทำอย่างนี้เนี่ยมันไม่ถูกต้องกับเธอเลยนะ
형.
มินโฮ
채은이도 네가 죽였겠지?
นายเป็นคนฆ่าเชอุนด้วยสินะ
사모니도 어머니도 집사님까지 전부
ทั้งซามู
네가 죽였어.
ล คุณแม่ และก็คุณสจวต นายฆ่าพวกเขาทั้งหมดใช่ไหม
아니야, 그건...
ไม่นะ มันไม่ใช่อย่างนั้น
듣고 싶지 않아, 이 살인마 새끼!
ฉันจะไม่อยากได้ยินเสียงแกอีกแล้ว ไอ้ฆาตกร
네 놈이 그날 물에 빠지지만 않았어도
แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้านายไม่ลงไปในน้ำวันนั้นแล้วก็
이런 일이 생기지는 않았을 거야.
เรื่องทั้งหมดนี้มันคงไม่เกิดขึ้น
아버지가 돌아가시는 일도 없고
คุณพ่อก็คงยังไม่ตาย
내가 이 집안을 떠맡아야 될 이유도 없었을 거야.
แล้วครอบครัวเราก็จะไม่เป็นภาระกับฉันแบบนี้
내가 얼마나 힘들었는 줄 알아?
นายรู้ไหมว่าฉันทำงานหนักแค่ไหน
넌 그날
แกมัน
혼자 물에 빠져 죽었어야 돼.
ควรจะตายคนเดียวในทะเลนั่นซะ
지금도 늦지 않았어.
แต่มันคงสายเกินไปแล้ว
죽어,
ตาย
죽어,죽 어,
ตายซะตายซะ
죽어,
ตายซะ
죽어, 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 죽어.
ครับ ความเจ็บปวดนั้นน่ะฉันไม่สามารถจะเอาชนะความเจ็บปวดนั้นได้มันมากเกินกว่าที่ฉันจะรับไหวมากขึ้นแล้วก็มากขึ้นไปเรื่อยๆจนไม่สามารถจะนับครั้งได้ว่าฉันโดนแทงไปกี่ครั้ง ฉันก็หมดสติลงอย่างช้าๆอย่างทรมานด้วย
보세요, 어머니.
มาที่ฉากของมินวู ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นคนบริสุทธิ์ในรูทนี้นะครับ ดูสิครับคุณแม่
당신 자식들의 최후를
มันคือจุดจบของพวกเด็กๆทุกคน
서로가 서로를 죽이고 죽이는 장면을
พวกเขาฆ่ากันเอง
정말 사소한 계기 하나로도 이렇게 무너질 만큼 엉망진창이었어.
พวกเราน่ะเป็นสิ่งที่ผิดพลาดที่น่าอนาจใจยิ่งนัก เรื่องน่าอนาจแบบนี้เนี่ย ทั้งหมดมันเกิดขึ้น
민혁이는 이제 끝이고
มินฮอกก็จากไปแล้ว
민 호 형도 무리한 탓에 이제 곧 의식을 잃고 쓰러지겠죠.
มินโฮก็หมดสติไปเช่นกันหลังจากที่ออกแรงไปมากเกินไป
그리고 제일 마지막은
และผมก็เป็นคนเดียวที่อยู่เป็นคนสุดท้าย
제가
เอ้า
천천히, 아주 천천히
เพื่อที่จะรอช่วงเวลาแห่งความตาย
죽음의 순간을 기다리겠어요.
อย่างช้าๆและก็ช้าๆ
하지만 두렵지 않아요.
แต่ผมไม่กลัวหรอกนะครับ
후회하지도 않고요.
แล้วผมก็ไม่โศกเศร้าหรอกนะครับ
이 방법만이 어머니의 죄를, 아니, 우리 모두의 죄를 종식시키는
นี่เป็น
유일한 방법이겠죠.
เพียงแค่หนทางเดียวที่จะจบบาปทั้งหมดของคุณไม่สิ บาปทั้งหมดของพวกเรา
우리들은
พวกเรามาได้ไกลถึงขนาดนี้แล้ว
되돌아가기엔
ไกลเกินกว่าจะกลับไปได้แล้ว
너무 멀리 와버렸어 요.
ในตอนนี้
인간의 마음은 썩었다고 도려낼 수 없으니까요.
หัวใจที่เปื่อยเน่า คงไม่สามารถตัดออกไปได้ แล้วก็ไม่มีทางที่จะกลับมาเหมือนเดิม
당 신에게 용서를 빌지 않을 겁니다, 어머니.
ผมจะไม่ขอให้คุณให้อภัยผมนะครับคุณแม่
아니, 가족들은 오히려 저에게 감사를 하게 될 겁니다.
ในทางกลับกันเนี่ยทุกคนต่างหากที่ต้องขอบคุณผม ที่จะทำให้มันจบลง
편히 잠드세요.
หลับอย่างเป็นสุขนะครับ
영원히.
ตลอดกาลเลย โอ้จบแล้วครับ <laughs> part นี้ก็เป็น part เสริมสั้นๆนะครับว่าอยากให้ดูอีกฉากหนึ่งที่มันเหมือนกับฉากจบแต่ว่าเป็นฉากตายซะงั้น ไปต่อกัน อีก route หนึ่งที่จะดีขึ้นนะครับแล้วก็รู้ว่าใครเป็นคนร้ายตัวจริง บ๊ายบาย